แฟนฉันวัดป่ะล่ะวันนี้ระเบิดความสนุกไปกับคู่รักซุปตาสี่สไตล์โมดไททศมิตร เอ็กซ์ทิตินัน ตุ้มปริญญา กล้วยเชิญยิ้ม และเหล่าเซเลบตัวปั่น ดีเจดาด้า ปลื้มปุริม ดีเจอ๋อง แก้มวิชญานี
วันนี้นะคะเราต้องแยกให้ออกระหว่างการลงทุนและความรักดีมากเราต้องประเมินความสามารถแฟนเราเอง
กันไหมหัวใจมันอยากเสนอรอแต่เธอเมื่อไรถึงจะสนอง
แบบนี้ต้องอัดฉีดหน่อยไหม
เดี๋ยวกลับไปฉีดยาให้เดี๋ยวกลับไปฉีดยาให้
เนี่ย
ความรักเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะว่าความรักเรารักกันมากแค่ไหนไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถยืนอยู่ได้ทุกวันนี้
นี่แป๊บหนึ่ง
อ๋อ
จะไปขายตรงที่ไหนเนี่ยฮะพี่ได้
เหมือนปะ
จัดหนักความสนุกแบบนี้ในแฟนฉันวัดป่ะล่ะไปรับชมกันเลยครับ
ขอต้อนรับนะครับน้องเก่งนะครับแม่อีทน้องมุกและคุณอิ๋ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละเอาละพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับเชิญ
อ่า น้อง
โอเคโอเค และแน่นอนครับสำหรับนางงามท่านแรกนะครับขอเชิญแนะนำตัวครับ
น้องตุ้มผัวผัวผัว เอ้ย แฟนเก่งค่ะ
อ่า อ่าโอเคครับ keyword ความรักคุณตุ้มครับ
หมัดกระแทกใจ
นี่
ก็เราเป็นคู่รักนักมวยเนาะก็เป็นคู่ซ้อมกันเผลอแบบออกแรงไปหน่อยก็หมัดไปตะบันหน้าเขาแต่แบบดันไปกระแทกโดนใจเขาไง
อ่า อ่า
ก็เขาสวยอ่ะก็เขาสวยอ่ะ
พี่ซีสิบเอ็ดสิบสองอ่ะมันเริ่มมาหยอดหนูแล้วอ่ะมาเกาะแข้งเกาะขาเอื้อยเอื้อยคืองามเท่เอื้อยเอื้อยคืองามเท่
ปื้มปื้มปื้มเขา
คือจริงๆตอนนั้นอ่ะเขายังเด็กอาจจะตัดเรื่องความรักไปก่อน
ครับ อืม
เขาอาจจะปลื้มที่แบบเราเป็นรุ่นพี่อาจจะเก่งหรือว่าอาจจะเป็นไอดอลของเขา
ไอตอนสิบสองคงยังไม่ได้หยอดหรอกเขามาหยอดตอนไหนคุณตุ้มเลยรู้สึกว่าเออ
ตอนที่ตุ้มกลับมาเข้าค่ายอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คือตุ้มก็เหมือนขาดาวด้วย
ฮะ
เพราะว่าพ่อก็ป่วยด้วยเนาะอะไรด้วยหลายๆอย่างโดนเพื่อนโกงด้วย
อืม
ถูกหลอกขายที่ขายบ้านขายรถหมด
ครับ
แล้วก็กลับมาก็มาเจอเขาคือกลับมาชกมวยอีกครั้งหนึ่ง
อืม
มาเจอตอนที่แกกลับมาหาแกเห็นหน้าผมครั้งแรกพี่รู้ป่ะพี่เขาตอบผมว่าไง
ตอบว่า
หน้ามาก
เขาเริ่มเป็นหนุ่มเนาะสิวฮอร์โมนก็แบบว่าเต็มแก้มเต็มอะไร
เออ
ได้
เขาก็วิ่งมาจ้าเอเราข้างหลังเราหันไปอุ๊ยเก่ง หน้า มาก
เห็นบอกจริงหรือไม่ครับคุณเก่งครับว่าจริงๆคุณเก็บความรู้สึกของคุณไว้นานแล้วจนวันหนึ่งคุณตัดสินใจท้าทายเขา
ครับ มีอีกช่วงหนึ่งผมมีรายการชกจะชกวันชกนั่นแหละมันเลย
สู้นะ
อ่า
เขาก็เลยบอกว่า ถ้าผมชกชนะอ่ะ ผมขอหอมแก้มทีได้ปะ
นี่
อุ้ย
แล้ววันนั้นผม ชนะน็อกยกสองผมวิ่งกอดหอมแก้มเลยพี่
เออ นี่มันเด็กกะโหลกกะลาเด็กไม่มีอะไรนู่นนี่นั่นพอถูกหอมแก้มวันนั้นเป็นไง
อ่อนระทวยไปนิดนึง
<laughs>
แล้วก็ตอนนั้นน่ะเขาเป็นคู่ซ้อมให้ตุ้มซ้อมไปซ้อมมาเราก็เลยฟิชเจอริงกัน
เดี๋ยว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  แต่ใครจะไปรู้สุดท้ายแล้วคนรักกันจริงๆเนี่ยแต่เห็นบอกก็มีอุปสรรคแล้วฮะ
คือด้วยการที่ตุ้มเป็นอย่างนี้เนาะพ่อเขาก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่
ครับ
เขาก็บอกกับลูกเขาว่าการที่ครอบครัวจะมีความสุขอะ คือมันต้องมีลูก
อืม
ต้องมีลูกมีหลานให้เขาได้ แม่ตุ้มเองก็บอกว่าเขาเด็กเกินไปกลัวว่าเขาจะมาหลอกแต่คือตุ้มว่าเรื่องความรักระหว่างคนสองคนอะเราสองคนเองจะรู้ดีที่สุดว่า ชีวิตรักเรามีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากัน
อืม
จะสุขจะทุกข์เราก็พร้อมที่จะรับมันได้
อืมน้องเก่งครับตอนนั้นเก่งรู้สึกไงได้คุยกับพี่ตุ้มเขาว่า
แบบว่าเอ้ย ไม่มีปัญญาหาผู้หญิงเลยประมาณนั้นทั้งเพื่อนทั้งแม่แบบเหมือนเขาไม่เห็นด้วยกับเรา
อืม อืม
ว่าหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นสาวประเภทสองใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทีนี้ที่ ความรักอะพี่ผมรักไปแล้วอะมัน อธิบายไม่ได้
ตอนนี้พิสูจน์ความรักให้ครอบครัวเห็นมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
โอ้ยผมสิบปีแล้วครับพี่ตั้งแต่ผมอายุสิบแปดแล้ว
โอ้
ทำให้เขาพิสูจน์ทำให้เขาเห็นว่าเราดูแลเขาได้
อืม
ให้เขาเชื่อใจเราได้ ผมพูดไม่ค่อยเก่งเนาะพี่เนาะ คอยฮักเจ้าเด้อจังใดก็ฮักเจ้าคือเก่า
น่ารัก น่ารักมาก
โอ้โห หวานจนอิจฉาไปตามๆกันเลยครับ แต่ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยพิสูจน์ให้เราเห็นว่าความรักอันบริสุทธิ์หนักแน่น เอาชนะได้ทุกอย่างนั่นเอง มาถึงคู่ต่อไป เรื่องราวความรักของเขาได้ครบรสแน่นอน ไปชมกันเลยครับ
วันนี้ได้มีโอกาสมาฟังเรื่องราวความรักของน้าซึ่งไม่เคยรู้เลยเอาเชิญเลยครับ
ผมกล้วยเชิญยิ้มครับเป็นสามีของคุณอีทที่นั่งสวยๆอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
Keyword ความรักครับ
คนชอบสี่
โว้สี่รอบเลยเหรอนะ
นะกล้วย รายการทีวีนะกล้วย
อย่าไปคิดอย่างนั้นสิโอ้เดี๋ยวเขาดูอะไรเขาคิด
อ่า
คือเอาจริงก็คือผมไปขอเขาสี่สี่ครั้งสี่ทีอ่ะ
โห
เขาถึงจะยกให้อ่ะแม่เขาอ่ะ
อ๋อขอแต่งงาน
โอ้โหแม่อีท
อืม
ตอนนั้นมันประมาณกี่ปีแล้วฮะ
สี่สิบสามปีค่ะ
โอ้
โอ้
แก่เลยสี่สิบสามปี
ตอนนั้นนักกล้วยทำอะไรอยู่ครับ
แสดงลิเก
เป็นลิเก
เป็นลิเกครับคือไปขอครั้งแรกเนี่ย แม่เขาอ่ะไม่กล้าที่จะยกให้เราครั้งแรกนะ
ครั้งแรกเลยปฏิเสธ
ทางพี่กล้วยมาขอแม่ก็เลยบอกว่าอย่าอย่าเพิ่งมาขอเลยให้มันเรียนจบก่อน
อ๋อตอนนั้นแม่อีทยังเรียนไม่จบอ่ะครับ
นี่ครั้งแรก ยังเรียนอยู่ค่ะยังเรียนอยู่
ครับ
ครั้งที่สองมาขออีกแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวให้มันมีงานทำก่อนคือเรียนจบแล้วนะคะครั้งที่สองมาขอเนี่ย
ฮะ
อ่า
ครั้งที่สามต้องมาแล้วนะกล้วย
ครั้งที่สามไปอีกก็ไปขออีก แม่ยายเขาเรียกแปดพัน ทองสองบาท
ทองสองบาท ซึ่งมี
ไม่มี อันนี้เป็นปัญหามากๆเลย
แปดไม่มีด้วย
ไม่มี
เอ้า
เราก็ต้องถอยตั้งหลักก่อนสิ
นี่
อ่ะแม่ผมขอเวลาสักหกเดือน
ขอหกเดือนอ่ะโอเค
พอครั้งที่สี่พ่อก็มาขอเขามาต่อราคา
ต่อราคาอีก แปดพัน นี่นะ
ขอเป็นหกพันทองหนึ่งบาทได้ไหม
ได้ไหมฮะนะกล้วย
งวดนี้ได้
อ่า
งวดนี้ได้
แม่ยายใจดีแม่ยายใจดี
เห็นบอกว่าขอได้แล้วแต่เห็นบอกมีอุปสรรคด้วยเหรอครับแม่อีท
ค่ะ พอหลังจากแต่งงานเสร็จพี่กล้วยแกก็นึกว่าเอ๊ะมาเล่นลิเกเนี่ยอาชีพมันไม่แน่นอนคือว่าได้เงินน้อย
ครับ
ก็เลยพากันเข้ากรุงเทพ
ตอนนั้นมีเงินกันอยู่เท่าไหร่ครับทั้งครอบครัว
พันสองค่ะ
ฮะ จับมือกันเข้ากรุงเทพ
เข้ากรุงเทพพัดลมหนึ่งตัว
อะไรก็ก็ทำหมดอะเริ่มจากการปั๊มหมวกโรงงานไปสมัครงานโรงงานตอนนั้นเป็นกระเป๋ารถเมล์ก็เป็นนะ
เป็นกระเป๋ารถเมล์ด้วย
เป็นกระเป๋ารถเมล์ก็เป็น
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าดูแล้วลำบากตอนที่ว่าแกทำโรงงานกระเป๋าเนี่ยไอ้ปั๊มหมวกเนี่ยนะคะ ก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวราดหน้า มาทานกับข้าว ก็ประหยัดนะคะ
สองคนไงสองคนแบ่งกันคนละครึ่งแล้วต้องเอาข้าวสวยอะ มาใส่ให้มันเยอะๆเพื่อมันจะได้อิ่ม
จะได้อิ่ม
มีไหมครับแม่ที่แบบเออ รู้สึกว่าเรามาอยู่ด้วยกันแล้วเราลำบาก
ก็ไม่ก็ไม่รู้สึกว่าลำบากนะคะเพราะว่า นักกล้วยแกก็ดีกับแม่มาตลอด
จนสุดท้ายชีวิตนักกล้วยพลิกผันกลายเป็นตลก เข้าวงการบันเทิงมีชื่อเสียงโด่งดังดูแลแม่ได้ถึงทุกวันนี้แม่มีอะไรอยากจะบอกนักกล้วยไหมครับ
ก็ขอขอบคุณพ่อนะที่ดูแลดีมาตลอด แล้วก็ ลบคำสบประมาทคนที่เขาดูดูถูก ประมาณนี้ค่ะ
ก็สี่สิบสามปีพร้อมกับลูกอีกสามคนนี่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า เราจะจับมือกันไปอย่างนี้ ไม่ทอดทิ้งกันจะดีไปจนกว่าโน้นละเราตายจากกัน
และนี่คือน้ากล้วยกับแม่อีทครับ
ต้องบอกว่าเป็นความรักที่ยาวนานและมั่นคงที่ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามทั้งคู่ก็ไม่เคยคิดปล่อยมือจากกันฝ่าฟันจนกลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจนถึงทุกวันนี้ และมาถึงคู่ต่อไปเขาคือศิลปินสุดฮอตกับแนวเพลงเพื่อชีวิตยุคใหม่ที่ใครๆก็ต้องรู้จักโมดวงไททศมิตรรับรองความรักของเขาเนี่ยเด็ดแน่นอนครับ
มาอีกหนึ่งคู่ครับคุณเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไอดอลของศิลปินอยากรู้มากเลยเรื่องราวความรักคุณเป็นอย่างไรเอ้าเชิญแนะนำตัวเองเลยครับ
สวัสดีครับผมโมดไททศมิตรครับ เป็นผัวของมุกไทยวัสดุครับ แบบนี้พอได้ไหมฮะ
เอาคิวกับความรักครับโมสครับ
เขียนด้วยใจทำลายด้วยมือครับ
โอ้ยมันเป็นยังไง
คือมันเหมือนกับ มันไม่รู้ใช้คำว่าอิ่มตัวหรือว่าไงแต่มันเหมือนแบบ คบกันมาสองปีมันรู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มนิ่งมันเริ่มแบบมันไม่ค่อยท้าทายไม่ค่อยแบบ
อ่า คือมันไม่ท้าทายคุณเลยตัดสินใจว่า
มีลูกซะเลย
เหรอสุดท้ายแต่งงานมีลูกกันเห็นบอกว่าตอนแรกเหมือนจะดีแต่สุดท้ายแล้วมันมีปัญหาคืออะไร
ก็เหมือนเพิ่งคลอดก็เป็นอ่าซึมเศร้าหลังคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โทษเขาคนเดียวอะที่ทำให้เราเป็นแบบเนี้ย
ตอนนั้นอยู่ด้วยกันไหมหรือว่าแยกกันอยู่
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
หนูไปอยู่ที่ไหนคะ
หนูกลับไปเลี้ยงลูกที่ขอนแก่นบ้านเกิด
ที่บ้าน
ที่บ้าน ปกติไม่ค่อยตามแต่มึงก็หนักเกินสองวันติดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
สองวันติดต่อไม่ได้เลยเหรอ
สองวันติดต่อไม่ได้หมายความว่าไง
หายไปเลยก็คือ อ่าเล่นเสร็จดื่มต่อเช้าเช้าปุ๊บอีกวันหนึ่งแฮงก์ติดต่อไม่ได้ไม่รับสาย
พอเล่นเสร็จอะกลับห้องไปอย่างเงี้ยเราไม่เจอใครไม่เจอลูกไม่เจอเมีย มันเหงามันรู้สึกโดดเดี่ยวอะมันก็เราก็เลยแบบรู้สึกว่าอยากอยากผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ให้ช่วงเวลานี้มันผ่านไปเร็วขึ้นตอนนั้นผมก็ จริงๆผมก็เป็นซึมเศร้าด้วย
อ๋อเป็นทั้งคู่
อยากให้เวลาทุกข์นี้มันผ่านไปเร็วก็เลยตัดสินใจดื่มซะเลย ทีนี้แล้วพอมันติดต่อกันไม่ได้มันไม่เข้าใจกันแล้วมันเป็นไงอะมุก
ก็เหมือนจะหย่ากันเลยนะมั้งตอนนั้นอะ
มุกพูดเลย
ใช่ก็แบบเราลองแยกทางกันไหมหรือยังไงเพราะว่าคิดว่าเลี้ยงลูกเองคนเดียวได้ด้วยแล้วก็ไม่ต้องมีคุณแล้วมั้ง แล้วเขาก็พูดมาคำหนึ่งเราลองไปอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูกไหม ที่กรุงเทพอะ
ขออีกสักตั้งได้ไหมจะพยายามให้แบบถึงที่สุด
พอสุดท้ายได้กลับมาใช้ชีวิตด้วยกันชีวิตมันเป็นยังไง
ก็เหนื่อยขนาดไหนก็ตามอ่ะ ได้กลับมาเจอป๊าป๊าคำเดียวพอ คำเดียวทุกอย่างหายหมด ผมนึกภาพไม่ออกแล้วอะว่าจะมีความสุขมากกว่านี้เป็นหน้าตาเป็นยังไงอะใช่
น้องมุกคะชีวิตเขาเปลี่ยนไปขนาดไหน
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน ก็ กับลูกเขา เขาเต็มที่ค่ะเขาทำได้อ่าเลี้ยงลูกได้เท่ามุกเลย ก็อยากให้อ่าป๊าป๊าทำอย่างเงี้ย สม่ำเสมอ ให้ให้มันตลอดไปค่ะ แล้วก็ เพื่อโกหัง
อ๋อ
ค่ะ
น่ารักจัง
อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับ
อืมแม้จะมีบางช่วงเวลาที่ไม่เข้าใจกันแต่ทั้งคู่ก็พิสูจน์ว่าความรักของพวกเขายิ่งใหญ่และหนักแน่นซึ่งนั่นทำให้ทั้งคู่ก้าวผ่านปัญหามาเป็นครอบครัวที่น่ารักอย่างเช่นทุกวันนี้ส่วนคู่สุดท้ายรับรองความแซ่บขั้นสุดไปชมกันเลยครับ
มาคู่สุดท้ายคู่นี้
สวัสดีครับเอ็กซ์ทิตินันครับเป็นลูกชายคนโตแม่อิ๋วครับ อยากรู้ไหมทำไมเป็นลูกชายคนโต
ทำไมฮะ
ก็ได้ดุด ก่อนก่อนลูก
อ่าเป็นลูกชายคนโต แต่เอา keyword ความรักก่อน
ครับ คู่สร้างคู่สมครับ
คู่สร้างคู่สมอ่ะยังไงครับพี่
ครับก็คนหนึ่งขยันสร้างหมายถึงสร้างเรื่องนะ
อ้าว
คนหนึ่งไอ้เพื่อนๆก็สมน้ำหน้า <laughs> สมน้ำหน้ากันใหญ่เป็นคู่สร้างคู่สม
เออ
ก็เมื่อก่อนนี้ก็เป็นผู้ชายทั่วไปที่อยากอยู่กับเพื่อนอยากเจ้าชู้เปิดผับ entertain ลูกค้า
แต่เขาแค่ entertain เรื่องกิ๊กเกิ๊กไม่มี
มี
อ้าว
อุ้ย
อ่ะก็ก็ก็เคยมีครับเคยมีทำตัวไม่ดีเพราะว่าตอนนั้นเราก็เป็นแฟนกันเพิ่งรู้จักกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อกหัก ความศรัทธาในความรักมันหายไป
อืมไม่มี
เขาก็ไปเจอของเจอเสื้อผ้าเจอเครื่องสำอางเจอครีม <laughs> สูตรครีมนี่
เออ ซึ่งเราเป็นผู้ชายสำอางแหละใช่ไหมอิ๋วฮะเป็นยังไง
เชื่อผ้าบอกว่าอ๋อพี่ส่งซักสงสัยเขาเอาของคนอื่นมาแบบติดมาอะไรอย่างนี้ แล้วก็เครื่องสำอางทั้งเซ็ตเลย แล้วจะบอกว่าของใครมันเป็นไปไม่ได้ไง
ถ้
าเป็นเราเราเจอครีมขนาดนั้นน่ะ เราเอามาใช้อยู่แล้ว
ขโมยขโมย ขโมย
เอาไปทาเท้าทา
อิ๋วใช้ล้างมืออิ๋วใช้ล้างมืออิ๋ว
สปาเท้าใหญ่เลยโอ้
ไอสิ่งที่เขาพูดมันเชื่อไม่ได้อะแล้วยังไงอะ
ก็หนูรักเขาอะพี่
เฮ้ยคำเดียวเลย
มันเลิศว่ะ
พยายามเลิกนะแต่เลิกไม่ได้อยู่ไม่ได้ ต้องไปหาตลอด
แต่ไอตอนนั้นมันก่อนแต่งงานมั้งก็คงไม่มีอะไรพอแต่งงานกันแล้ว
ก็ไม่มีค่ะ
ไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีกิ๊กครับแต่ว่ายังห่วงชีวิตโสดของตัวเองโดยการแบบยังยังแบบอยากไปออกไปข้างนอกกับเพื่อนแต่กินกับเพื่อนนะ
อ่า ครับ
ก็ยังยังเมาอยู่ช่วงนึงเลยอ่ะก็อดนอนเยอะๆแล้วพอเรานอนปุ๊บเรานอนไม่ได้เรานอนแล้วเราต้องขึ้นมานั่งไอนั่งหลับกลางคืนอะไรเงี้ยก็ร้องไห้เลยอิ๋วพี่ไม่ไหวแล้วว่ะพาพี่ไปหาหมอที หมอจับเอ็กซเรย์หัวใจปุ๊บเป็นโรคหัวใจโต ครับเหมือนกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงครับ
อ๋อ
เหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช้าอีกนิดเดียวไปเลย ลูกเพิ่งคลอดได้สามเดือนเขาเที่ยวไปเที่ยวมากลับไปให้นมลูกที่บ้านกลับมาหาผม เราอยากอยู่เป็นพ่อให้ลูกเห็นว่าพ่อเป็นคนแบบนี้ พ่อดีได้เพราะแม่ แม่ทำให้พ่อเนี่ยมีศรัทธาในความรักแล้วก็ที่ผ่านมาจะเป็นยังไงก็ช่างพี่ทำเพื่อตัวเองมาเยอะมากแล้วอิ๋ว พี่ต่อไปนี้พี่จะทำเพื่ออิ๋วแล้วก็ทำเพื่อลูกเสมอ
ก็หลังจากที่เขาหายป่วยก็ก็เปลี่ยนไปเลยจากเหมือนหน้ามือเป็นหลังมืออีกคนนึง ตอนเช้าตื่นมาอิ๋วไม่ต้องทำกับข้าวกินเขาทำให้กินทุกวันค่ะ
เหรอ
เฮ้ย
ทำให้กินทุกวันแล้วก็
เฮ้ยอันนี้น่ารัก น่ารัก
เอ่อหลายๆอย่างเขาทำแทนอิ๋วหมดเลยอิ๋วทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาทำแทนได้อะเลี้ยงลูกทำงานบ้านเขาทำงานบ้านด้วยนะคะทำกับข้าวด้วย ก็ต้องยกเครดิตให้เขาเขาเขาเปลี่ยนจริงๆเพราะไม่งั้นอิ๋วหย่าไปแล้ว
ครับแม่ครับ
อ๋อ
อือหือน่ารักมากๆเลยครับแต่ต้องบอกว่าทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหล่อหลอมให้คุณเอ็กซ์กลายเป็นสามีและคุณพ่อที่น่ารักมากๆสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบให้เราได้อิจฉาไปด้วยเลยเลยครับและเมื่อเต็มอิ่มกับความรักของทั้งสี่คู่กันไปแล้วต่อไปก็ถึงเวลาเข้าสู่การแข่งขันซึ่งนี่คือเพลงที่ทั้งสี่ท่านเตรียมมาสู้คุณตุ้มกับเพลงอะไรก็ยอมคุณกล้วยด้วยรักและผูกพันคุณโมดนานเท่าไหร่ก็รอคุณเอ็กซ์มาเกมนี้ซึ่งตอนนี้เราจะเข้าสู่การลงทุนครั้งที่หนึ่งครับ
รอบแรกครับทั้งสี่ท่านต้องร้องเพลงที่ทางรายการนั้นกำหนดให้นั่นก็คือ รักกันไหมของพี่เบิร์ดธงชัยครับ จะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นที่ปรึกษาดูจากการแต่งตัวของเธอแล้วเธอมาในสายสีชมพู
ใช่
มาในสายความรัก
จริง
อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับน้องเก่งคนแรกสามารถลง
เดี๋ยวถามด้าถามด้าก่อน
เชิญครับพี่ด้า
วันนี้นะคะเราต้องแยกให้ออกระหว่างการลงทุนและความรักความรักเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะว่าความรักเรารักกันมากแค่ไหนไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถยืนอยู่ได้ทุกวันนี้
นี่แป๊บหนึ่ง จะไปขายตรงที่ไหนเนี่ยฮะพี่ด้า
เหมือนปะเหมือนตัวเหมือนด้วยอ่ะแนะนำนะรอบแรกอยากให้กระจายรอบนี้อย่างเชิงไว้ก่อนค่ะ
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นคนแรกครับน้องเก่งพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมนะสามสิบวินาทีจับเวลา มาแล้วฮะ
หมดเลยหมดเลย
น้องเก่งมาแล้วครับ
กระจายก่อน
กระจาย
ของคุณตุ้มคุณตุ้มว่าไงเฮ้ย
ใช่
ใช่เหรอเอากระจายแล้วครับกระจายแล้วครับกระจายแล้ว
โอเค
โอเคโอเค
อ้าว
อ้าวโอเคเอานับดีๆนะเอาดูดูดีๆนะอุ้ยเดี๋ยว
เก่งเก่งเ
เดี๋ยวเก่งเก่ง
เก่งเอาคืนมาที่พี่ตุ้มหน่อย
เก่งไม่ไม่คิด
ดีมาก
เก่งเอาคืนมาที่พี่ตุ้มหน่อย
สาม
ร้องเพลง
สองหนึ่งหมดเวลากระจายความเสี่ยงครับ
ตอนแรกเขาลงเต็มเราก็หวั่นใจว่าเอ๊ะยังไงแต่พอเขากระจายก็ไม่คิดว่าเขาจะกระจายไปเยอะไง
นิดนึงนับเลขถูกหรือเปล่าเนี่ยไอ้เก่ง
แม่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งตีกันสิครับถึงแม้คุณเก่งจะกระจายความเสี่ยงแต่ก็ยังลงทุนไปที่คุณตุ้มมากที่สุดอยู่ดีมาถึงคนต่อไปอย่างคุณอีทไม่รู้จะมั่นใจในตัวคุณกล้วยมากแค่ไหนไปลุ้นกันเลยครับ
พร้อมแล้วสามสิบวินาทีจับเวลา
กระจายจ้ะแม่กระจาย
หมดไหม
กระจายเลย
โอ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
อุ้ยกระจาย
เดี๋ยว
จัง
แม่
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 โอ้แม่
โอ้แม่
แม่
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่จริงไหมเนี่ย แม่เอางี้เลยเหรอ กระจายความเสี่ยงครับเดี๋ยวแม่
แม่
แม่เอางี้เลยเหรอ
แม่ทำไมแม่ประเมินผัวแม่ต่ำมากเลยอะ
แม่คุณกล้วยไม่ต้องน้อยใจไปนะครับเขาเรียกปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องทองต้องรอบคอบใช่ไหมล่ะครับคุณอีทเอาเป็นว่ามาดูคนต่อไปอย่างคุณมุกเธอเนี่ยจะมั่นใจในตัวคุณมดถึงขั้นเทหมดหน้าตักหรือไม่เราไปลุ้นกันเลยครับ
คือคนอื่นเนี่ยเขาจะเชื่อในตัวสามีหนูมากเลยไอ้สองหมื่นเนี่ยหนูต้องจัดหนักแล้วเปล่ามุกพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
สามสิบวินาทีจับเวลา
กระจายหน่อยหมู
หมดไปเลย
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 เอ้ยเอาเอา เอาละน้องมุกเริ่มแบ่งแล้วครับน้องมุกขาต้องเร็วกว่านี้นะครับสิบวินาทีเฮ้ยมาที่น้ากล้วย มาที่คุณตุ้ม และไปที่พี่เอกครับ โอเคหยุดเวลากระจายความเสี่ยงครับ โมดครับเขาก็ลงกับคุณเยอะสุดนะโอเคไหมเนี่ย
โอ้เยอะนะ
ผมอะโอเคกับเขา แต่ผมจะไว้ใจกรรมการ <laughs> เราได้หรือเปล่าไม่รู้ไง
ใช่แล้วแหละครับต้องเดาใจกรรมการให้ดีว่าพวกเขาจะโหวตให้ใครตกรอบซึ่งการกระจายความเสี่ยงของคุณมุกก็ถือเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยนั่นเองมาถึงคนสุดท้ายอย่างคุณอิ๋วความคลั่งรักจะทำให้เธอกล้าเทหมดหน้าตักไปที่คุณเอ็กซ์ทิตินันหรือไม่
คุณอิ๋วครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาขนาดนี้จัดไปเลยเพราะฉะนั้นสามสิบวินาทีจับเวลา
พี่อิ๋วเลือกเลย
กระจาย
เหมือนจะเดินเลี้ยวมาที่
กระจาย
เอาพี่เอ็กซ์ว่าไง
กระจาย
พี่เอ็กซ์ อุ้ย
พี่อิ๋วแบ่ง
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
กระจาย
สิบวินาทีเปลี่ยนใจเปล่าอิ๋วเปลี่ยนใจไหม
จริงเหรอ
จริงไหมเนี่ย
กระจายเหรอ
ห้า
อุ้ย
สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดหน้าตักครับ
เลิศ
พี่อิ๋วเลิศ
เลิศเกิดมาเพื่อความรัก
เชื่อน้องน้องบอกให้เอาหมดเอาหมดก็เลยเอาหมดเลย
เออเอาให้หมดเชื่อน้อง
เอาให้หมดเอาให้หมดแล้วน้องก็กดไม่เลือก แล้วก็ลงหมดเลย
นี่เชื่อคนง่ายเราอะ happy คุณ happy ไหมครับคุณเอ็กซ์ทิตินันครับ
โอ้ย กดดัน
โอ้โห คนที่กดดันที่สุดตอนนี้ก็คือคุณเอ็กซ์ทิตินันนั่นเองเพราะเป็นคู่เดียวที่เทหมดหน้าตักในรอบแรกและบอกเลยว่างานนี้มันแน่นอนครับและเมื่อลงทุนกันเสร็จเรียบร้อยผลจะเป็นอย่างไรต้องรอหลังจบการร้องเพลงของทั้งสี่ท่านในเพลงเพลงนี้รักกันไหมช่วงหน้าสนุกแน่นอนครับ